สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้มีความเคลื่อนไหวนะคะของเฉินเจ๋อหยวนค่ะดาราหนุ่มที่แฟนๆเมืองไทยก็รักแล้วก็เอ็นดูเขามากเลยนะคะที่จีนเองก็มีฐานแฟนคลับที่แน่นปึกอยู่สำหรับเฉินเจ๋อหยวนค่ะตอนกลางคืนนะคะของวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะช่วงดึกๆบอกว่าบนเว่ยป๋อนะคะของเฉินเจ๋อหยวนนั้นก็ทำให้แฟนๆได้รับสัญญาณติ๊งๆนะคะสำหรับท่านที่ที่รับสัญญาณการอัปเดตนะคะของดาราที่ติดตามไว้บนเว่ยป๋อค่ะเขานั้นตื่นนะคะพวกแฟนๆก็ตื่นมาแล้วก็แบบว่าเอ่อเห็นข้อความนะคะเฉินเจ๋อหยวนลงว่าฉันผมกลับมาแล้วแล้วก็ตัวอักษร เค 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 นะคะยาวห้าตัวด้วยกันค่ะก็ประกอบกับรูปภาพถาดยาสีฟ้าแล้วก็มีตะปูเหล็กเกลียวห้าตัววางอยู่ <laughs> ที่ด้านข้างด้วยนะคะที่ถอดเล็บที่ดูเหมือนกับไขควงอวกาศค่ะแล้วก็ประกายโลหะเย็นๆก็ส่องประกายภายใต้แสงสีเหลืองอบอุ่นนะคะคอมเมนต์นั้นก็ถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายทันทีเลยชาวเน็ตก็ไม่หลับไม่นอนค่ะฝ่ายหนึ่งตะโกนว่าในที่สุดพี่ชายก็ผ่านมาได้แล้วนะคะอีกฝ่ายหนึ่งก็หวาดกลัวภาพนั้นมากแล้วก็ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับความเจ็บปวดจากการถอดไอ้ตัวที่เป็นเป็นสกรูออกมานะคะคือเขาหากันอย่างบ้าคลั่งบนโลกออนไลน์คือหาข้อมูลนั่นเองค่ะซึ่งใครจะไปคาดคิดว่าไอ้ตะปูเหล็กที่แข็งยิ่งกว่าแท่งเหล็กพวกนี้นะคะจะอยู่ในตัวเขาตั้งแต่วันส่งท้ายปีเก่านะคะจนถึงต้นฤดูหนาวในตอนนี้แต่ตอนนี้ถอดออกแล้วนะคะย้อนกลับไปนะคะเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์นะคะวันส่งท้ายปีเก่าตามปฏิทินของจีนเขานะคะขณะที่ครอบครัวต่างๆกำลังเฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนานค่ะเฉินเจ๋อหยวนนั้นประสบอุบัติเหตุล้มในห้องน้ำอย่างกระทันหันนะคะรู้สึกเหมือนว่ามีประทัดกำลังจุดไฟค่ะเขาพูดติดตลกในภายหลังว่าฤดูใบไม้ร่วงนั้นนะคะให้ความรู้สึกเหมือนเทศกาลจริงๆเสียงกระดูกหักของผมเหมือนเสียงประทัดเล็กๆต้อนรับปีใหม่เลยนะคะอาหารเย็นนะคะวันส่งท้ายปีเก่าของเขากลายเป็นมื้ออาหารบนเตียงคนป่วยไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะกระดูกไหปลาร้าก็หักค่ะแล้วก็ การที่เรียกอะไรดีให้แพทย์รักษานะคะเรียกได้ว่าต้องดามหลายอย่างใส่แผ่นเหล็กลงไปแล้วก็มีตะปูที่เป็นเกลียวๆห้าตัวเข้าไปยึดนะคะก็ขณะที่คนอื่นๆนอนดึกเพื่อต้อนรับปีใหม่กันแต่ว่าเฉินเจ๋อหยวนเขาต้องเข้าห้องฉุกเฉินแล้วก็ทำศัลยกรรมกระดูกค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้แฟนๆร้องไห้ในวันส่งท้ายปีเก่านะคะเขาถึงกับใช้ เอ ไอ ในการค้นหาความหมายของกระดูกหักในวันส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ได้ผลลัพธ์ว่าลาก่อนสิ่งเก่าๆต้อนรับสิ่งใหม่ๆโชคร้ายนะคะกลายเป็นดีแน่ๆค่ะเขาแคปหน้าจอแล้วโพสต์ลงในแชทกลุ่มนะคะดูซี่พระเจ้าช่วยเนี่ยพระช่วยให้ผมหลุดพ้นจากความโชคร้ายช่างเป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคลนะคะคำปลอบใจตัวเองของเฉินเจ๋อหยวนทำให้ทีมงานของเขาก็ขบขันนะคะแต่ว่าเสียงหัวเราะกลับกลายเป็นน้ำตาอย่างรวดเร็วนะคะเพราะว่า เหล่าบรรดาแฟนคลับที่จีนก็เป็นห่วงเฉินเจ๋อหยวนมากเลยนะคะ กระดูกไหปลาร้าสำคัญกับนักแสดงแค่ไหนกันเหรอนะคะ ก็มีเครื่องหมายคำถามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่จะต้องมีสลิงนะคะ ในละครย้อนยุค แล้วก็การที่จะต้องกลิ้งตกบันไดในฉากของละครสมัยใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่ากระดูกไหปลาร้าไม่แข็งแรงก็ต้องแบกภาระอันหนักอึ้งเอาไว้นะคะ การเคลื่อนไหปลาร้าอาจจะทำให้เกิดการพังได้ก็ได้ในอาชีพการงานก็อาจจะแบบเออไม่ดีไง ถ้าเกิดว่าดามไว้แล้ว คือเอ่อด็อกเตอร์นะคะ พวกหมอเขาดามไว้ให้แล้ว แล้วถ้าไปประสบอุบัติเหตุในการถ่ายทำอีกเนี่ย อาจจะทำให้เขาแบบเออมีปัญหาในหน้าที่การงานของเขานะคะ เหล่าบรรดาแฟนๆที่จีนก็โอ้โหน้ำตาไหลกันเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หก วันนะคะ หลังจากการผ่าตัดค่ะ ทางด้านเฉินเจ๋อหยวนยังคงใช้ผ้าพันคล้องแขนอยู่นะคะ แล้วก็เขานั้นก็ได้แอบเข้าไปในกองถ่ายเลยเพื่อนๆเข้ากองถ่ายแล้ว ตอนนั้นถ่ายทำเรื่องต้นมะกอกขาวอยู่นะคะ ที่เหิงเตียน เขาก็ต้องสวมเครื่องแบบทหารแล้วก็ถืออุปกรณ์ต่างๆนะคะ ซึ่งกระดูกไหปลาร้าของเขาถูกปิดเอาไว้ด้วยเทปใสหนาๆ ซึ่งเป็นเทปใสแบบสีผิวของเขาเลยนะคะ ซึ่งก็มองไกลๆเหมือนเป็นแผ่นแปะกล้ามเนื้ออะไรเงี้ย ผู้กำกับเองก็กังวลว่านะคะ คุณเฉินเจ๋อหยวนอาจจะรับมือไม่ไหวหรือเปล่าฉากนั้นมันก็มีฉากที่แบบคือต้องไปกู้ระเบิดต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จึงพับแขนเสื้อขึ้นไว้แล้วก็ไม่เป็นไรมือข้าง มือข้างนั้นจะไม่ให้ใช้เลยนะคะ ผู้กำกับก็น่ารักเนาะ ก็ให้สตันท์แมนนะคะ มาถ่ายฉากแอคชั่นแทนเฉินเจ๋อหยวนค่ะ ส่วนทางด้านของเฉินเจ๋อหยวนจะถ่ายทุกฉากที่มีฉากพูดเองนะคะ นี่ฉากที่เหนือจริงที่สุดในเหิงเตี้ยนก็คือถือกำเนิดขึ้นค่ะ ก็คือกลุ่ม A นะคะ ถ่ายทำฉาก close up กลุ่ม B ก็ถ่ายทำฉากต่อสู้ของสตันท์แมน แล้วก็หลังเลิกงานนะคะ เขาก็ไปเรียนการแสดงพร้อมกับพร้อมกับแขนที่ยังพันด้วยผ้าคล้องแขนเอาไว้ค่ะ ขณะที่พยาบาลก็วิ่งไล่ตามเขาไปพลางบอกว่าคุณเฉินคุณเฉินยังไม่ได้ประคบน้ำแข็งเลยนะคะ แฟนๆเนาะพอได้เห็นวิดีโออะไรต่างๆเหล่านี้ต่างก็แบบเสียใจแบบเจ็บอะเจ็บแทนศิลปิน แล้วก็อยากจะแบบยังไงดีล่ะ <laughs> คือจะจะอยากไปเป็นแขนให้เขา ใครๆก็อยากจะไปเป็นแขนให้กับคุณเฉินเจ๋อหยวนนะคะเออแต่ว่าดีเนาะเฉินเจ๋อหยวนไม่ได้ลงอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเขากลัวแฟนๆจะเป็นห่วงแล้วก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเกินไป แต่พอเขาหายแล้วในตอนนี้รายละเอียดต่างๆนะคะ ก็เลยมีการออกมาพรั่งพรูเลยนะคะ เป็นระยะเวลาแบบ เก้า เดือนเลยนะ ตั้งแต่ที่เขาประสบอุบัติเหตุนะคะ เขาก็ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องค่ะ มีทั้งถ่ายปกนิตยสาร มีทั้งอัดรายการวาไรตี้ แล้วก็กระดูกไหปลาร้าของเขานี่ก็ราวกับว่าไม่เคยหักมาก่อน เป็นสิ่งที่แบบคือยังไงดีล่ะ คือเหมือนกับว่าเฉินเจ๋อหยวนทำเหมือนกับแบบมันหายเป็นปลิดทิ้งไปแล้วอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วในนั้นก็ยังคงมีหมุดนะคะ หมุดเหล็กที่ยึดอยู่ แล้วก็เชื่อมติดกระดูกกันอยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่าในตอนที่ผ่าตัดออกมาแล้วเนี่ย เขาก็บอกว่าเอาออกมาหมดแล้วนะ หมุดต่างๆ แล้วก็รอยแผลเป็นมีแค่ขนาดยาวแค่ห้าเซนติเมตรเท่านั้นค่ะ เขานั้นนะคะจะเห็นตอนอาบน้ำเท่านั้นด้วย แล้วเขาก็บอกว่า เอ๊ะมีมีรอยด้วยนะคะ เขาก็จะแบบ เอ๊ะ เหมือนเขาเป็นต่างชาติเลย เป็นรอยทรงรอยสักอะไรก็ว่าไป มีไอ้รอยเย็บอยู่บนร่างกายของเขานะคะ แล้วก็เวลาออกงานค่ะ ตอนนี้สไตลิสต์ของคุณเฉินเจ๋อหยวนก็จะเลือกเสื้อที่มันไม่ใช่คอต่ำเกินไปนะคะ เพราะว่ากลัวว่ารอยแผลเป็นของเขานั้นจะมาขโมยซีนนั่นเอง คือจะโผล่ออกมาให้นักข่าวหรือไม่ก็ชาวเน็ตเห็นแล้วก็ไปโพสต์บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคุณเฉินเจ๋อหยวนตอนที่ใส่ชุดเนาะที่มาไม่ว่าจะเป็นใส่ชุดสูทหรืออะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะให้ ทางด้านสไตลิสต์ของเขาเย็บตะข่ายสีผิวลงไปที่บนกระดูกไหปลาร้าของเขาด้วยเป็นการ protect ไว้นะคะ เพื่อป้องกันการเสียดสีนั่นเอง แล้วก็ปิดกั้นมุมมองของกล้องด้วยค่ะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทีมงานของเขาเรียกกันเล่นๆว่าเป็นกางเกงขาสั้นนิรภัยสำหรับกระดูกไหปลาร้าโดยเฉพาะเลยนะคะ ใส่เพื่อล็อกกระดูกเอาไว้ <laughs> เอาละค่ะ แล้วก็เมื่อวันที่สี่นะคะ พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ตอนที่เขาบินกลับเซี่ยงไฮ้ค่ะ ระหว่างพักงานเขาก็นัดไป ซี ที สแกนด้วยนะคะ ก่อนที่จะผ่าตัดตอนเที่ยงคืนเพื่อเอาหมุดเหล่านี้ออกนะคะ คุณหมอนั้นดูข้อมูลการรักษาแล้วก็บอกว่าโอเคทุกอย่างนะคะ ดีแล้วสามารถถอดสกรูออกได้แล้วค่ะ เขาก็ตื่นเต้นนะคะ เหมือนเด็กที่แบบดีใจได้เอาของส่วนเกินที่ออกจากร่างกายนะคะ แล้วก็โพสต์บนเวยป๋อในคืนนั้นเลยนะคะ ว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะถอดชิ้นส่วนไอรอนแมนออกจากร่างแล้วนะ <laughs> ซึ่งนะคะเขานั้นนะคะผ่าตัดกำหนดไว้เช้าวันที่ห้าค่ะ เขาก็มีการมาเล่าที่หลังเนาะว่ามีการดมยาสลบแล้วก็ใช้เวลาในการผ่าตัดทั้งหมดเนี่ยสี่สิบนาทีนะคะ จากนั้นพอเขาถูกเข็นกลับถึงห้องแล้วเนี่ยยาสลบยังไม่หมดฤทธิ์เลยค่ะ คำพูดแรกที่เขาพูดอย่างงัวเงียก็คือ ผมอะขอเอาตะปูไปด้วยได้ไหมครับ ผมอยากเอาไปทำพวงกุญแจนะคะ ขนาดไม่ค่อยมีสติ คุณหมอหัวเราะนะคะ จนมือที่เย็บไหมอะสั่นไปหมดเลยค่ะพยาบาลก็จึงนะคะ เอาตะปูเหล็กที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว ใส่ลงในถุงที่ปิดผนึกอย่างแน่นหนาพร้อมกับแนบใบรับรองจากโรงงานที่ผลิตสกรูมาด้วย <laughs> ระบุว่าชุดการผลิตนะคะ ก็คือชุดที่ใช้กับแบบอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยใช้ในการตึงกระดูกได้ค่ะแล้วก็ได้เขียนวันผ่าตัดเอาไว้ด้วยนะคะ ห้า พฤศจิกายนอะไรเงี้ยนะคะ อายุการใช้งาน สองร้อยเจ็ดสิบ วันนะคะ โอ้โห มีการระบุสเปคไว้เรียบร้อยเลยนะคะ แต่ก็หวังว่าคุณเฉินเจ๋อหยวนจะไม่ต้องใช้อีกเนาะ นี่ หก ชั่วโมงหลังการผ่าตัดนะคะ เขาก็แทบรอไม่ไหว ที่จะถ่ายเซลฟี่เลยนะคะ เขานั้นก็ถือสายน้ำเกลือไว้ด้วยอะไรด้วย โดยมีเส้นขอบฟ้าของเมืองพูดทงนะคะ พูดตรง แล้วก็มองเห็นหน้าต่างโรงพยาบาลนะคะ เป็นฉากหลังด้วย คำบรรยายใต้ภาพยังคงมองโลกในแง่ดีว่าปลดล็อกนะคะ ความสำเร็จใหม่ ไม่มีโลหะอยู่ในร่างกายแล้วค่ะ แฟนๆต่างก็ตัดต่อตะปูเหล็กทั้งห้าตัวเป็นรูปดาวห้าแฉกนะคะ พร้อมกับพูดติดตลกว่าพี่ชายเกิดมาขาดธาตุเหล็ก <laughs> พี่ชายได้แบบใส่ธาตุเหล็กเข้าไปนะขาดธาตุเหล็กนะคะ ตลกมากเลยนะคะ แฟนๆก็จากนั้นนะคะ เวลาประมาณสี่ทุ่มนะ เขาก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็เดินทางกลับไปพักผ่อนที่โรงแรมนะคะ โดยที่ก็มีปาปาลัสซี่ตามมาติดๆตลอดทางเลยค่ะ เขาเดินอย่างสบายๆนะคะ แต่ก็แน่นอนว่าโอ้โหมัน คือยังไงดีเขาคงจะฝืนๆด้วยแหละ เพราะว่าการเย็บไหมใหม่ๆเลยอ่ะ เพื่อนๆมันก็ต้องมีความเจ็บบ้างแหละ อย่างน้อยถึงไม่เจ็บมากก็ต้องมีอาการเจ็บบ้างนะคะ แต่ว่าเขาก็ต้องเดินให้ดูดี เพราะว่าปาปาลัสซี่ตามหลังเขาอยู่ เขาก็รู้ตัวเนาะ โอ้ยปาปาลัสซี่นี่ก็ชอบไปรบกวนเฉินเจ๋อหยวนมากเลยนะคะทีนี้เนี่ยก็มีข่าวเนาะว่าในเดือนหน้าอะไรเงี้ยนะคะ คือเขาก็จะเข้าสู่ช่วงเวลาพักฟื้นหน่อย เพราะว่าตอนนี้ถอดสกรูออกไปหมดแล้วนะคะ ไอ้ถอดไอ้ตะปูเหล็กอ่ะก็ต้องฟื้นฟูข้อต่อไหล่ ต้องทำกายภาพบำบัดนะคะ ประมาณวันละสองชั่วโมง แล้วก็จากนั้นก็ต้องรักษาด้วยแสงแบบเลเซอร์อะไรเงี้ย มีการอัลตราซาวด์ด้วยอะไรด้วย แล้วก็การปิดแผลทุกวันทุกวันนะคะดังนั้นแล้วในช่วงของปลายเดือนธันวาคมนะคะ ที่มันผ่านไปแล้วเรื่องทุกอย่างเนี่ยผ่านหมดแล้วนะเพื่อนๆ ก็คือมันผ่านแล้วคุณเฉินเจ๋อหยวนถึงแบบเออเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด เพราะว่าเขาก็เป็นห่วงว่าแฟนๆจะมาแบบกังวลกับเขานะคะ แต่ว่าทุกอย่างทุกอย่างคือมันเสร็จหมดแล้ว แต่มันก็กลายเป็นเรื่องที่เป็นประสบการณ์ แล้วก็มีความขำๆนะคะ อยู่ในตัวเองนั่นเองค่ะ แล้วก็เหมือนกับแบบเฉินเจ๋อหยวนเองก็พูดตลกเนาะ เขาก็ไม่อยากจะเป็นพระเอกที่มีตัวตัวตนที่แท้จริงเป็นคนพิการนะ <laughs> เขาเป็นคนอารมณ์ดีนะเพื่อนๆ แล้วก็เขาเองนะคะ ก็ตอนนี้ยกแขนได้แบบดีทุกอย่างหายดีแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงที่ทำกายภาพบำบัดเนาะ สามารถจะยกแขนขึ้นได้ไอ้ไหล่ข้างที่มันมีปัญหานะคะ หก เก้าสิบ องศาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาทั้งหมด สาม สัปดาห์อะไรเงี้ย ก็ถือได้ว่า อืม ความเจ็บปวดอะไรต่างๆ นานาผ่านมาหมดแล้ว เฉินเจ๋อหยวนก็คงไม่ล้มอีกแล้วเนาะ เออ ล้มในห้องน้ำนะคะ เหมือนคน คนอายุเยอะเลย ปกติคนอายุเยอะพวกเราก็ต้องดูแลให้ดี พื้นห้องน้ำจะเปียกไม่ได้อะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็เกิดขึ้นกับวัยรุ่นอย่างเฉินเจ๋อหยวนแล้วนะคะ ก็กระดูกหักทีนึงนะคะ ก็เหมือนกับต้องใช้เวลาในการรักษาก็ สองร้อยเจ็ดสิบ วันนะคะ เพราะฉะนั้นร่างกายก็ต้องแข็งแรงในระดับหนึ่งจะได้ต่อสู้กับ การโจมตีด้วยอะไรด้วย มีตลอดแล้วก็เอาไม้มาเออต่อไปก็หลีกเลี่ยงไอ้ทางกลุ่มของอีเจิ้งด้วยนะคะมีปัญหาแต่ว่าก็จบไปเรียบร้อยหมดแล้วเนาะเอาล่ะค่ะให้กำลังใจเฉินเจ๋อหยวนด้วยนะก็ไม่ต้องตกไม่ต้องตกใจกันนะคะเรื่องทุกเรื่องมันผ่านไปหมดแล้วนะเรื่องผ่าตรงผ่าตัดเรื่องเอาตะปูองตะปูออกนี่เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เป็นปกติอ่าเป็นปกตินะคะแต่ก็ต้องดูแลให้ดีนะจะไปหักที่เดิมซ้ำอีกก็ไม่ได้นะคะเอาละค่ะตอนนี้ก็ไหลไม่เจ็บปวดใดๆต่อไปอีกแล้วแล้วก็เล่นได้ทุกบทแล้วนะคะให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปกันนะสวัสดีค่ะ